สวัสดีนะครับก็พบกับช่างยูเช่นเคยนะครับวันนี้มาในค่ายของ Isuzu D-Max All New นะครับ ปี 2013 นะครับเครื่อง 2.5 นะครับเคสนี้ก็เป็นรถบริษัทนะครับลูกค้าก็ได้เอามาให้ช่างยูตรวจเช็คด้วยนะครับเพราะว่าแจ้งอาการมานะครับว่า แอร์เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวหายนะครับเย็นไม่ฉ่ำนะครับก็ได้มีการเติมน้ำยามาก็ใช้ได้นะครับแต่คือช่วงที่ก่อนเติมคือมันมีอาการ เย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับอันนี้ก็ได้เอาเข้ามาให้ช่างยูตรวจเช็คแล้วก็นัดวันกันเข้ามานะครับพอได้คิวก็นะครับก็ประมาณนี้เนาะเคสนี้ก็หลักๆนะครับที่ช่างยูทำการตรวจเช็คก็มีตู้แอร์ที่มีการรั่วซึมนะครับ เป็นสาเหตุหลักที่แอร์เย็นไม่ฉ่ำนะครับ น้ำยามันพองมันอะไรพวกนี้นะครับก็คือจุดที่น้ำยามีการน้อยนะครับ ส่วนระบบอย่างอื่นโดยรวมด้วยรถเป็นรถบริษัทนะครับจะใช้งานค่อนข้างหนักนะครับคันนี้ก็ไม่เลขหลัก 400,000 นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บข้อมูลนะครับตอนนี้คือน้ำยายังมีนะครับทำความเย็นได้อยู่นะครับ นะครับจะเห็นว่าความเย็นก็หน้าช่องแอร์ 6.9 ครับอุณหภูมิภายนอก 31.9 ความชื้น 65% นะครับ ประมาณนี้นะครับ หน้าคลัตช์คอมจะห่างแล้วนะครับห่างแล้วนี่นะครับ เวลาหมุนจะสายๆนะเห็นไหมครับ หน้าจะสายสะบัดนะครับนี่นะครับ เวลาจับจะเห็นว่าไม่ค่อยสนิทนะครับเห็นไหม ครับฟรีปั๊มยังกินลมแรงดีนะครับ ด้าน suction ก็ 28 นะครับ high side ก็ 220 นะครับประมาณนี้นะครับ ฟรีปั๊มกินแรงนะครับความร้อนก็จะมีนิดนึงครับเพราะว่าด้วยเลขไมล์มันเยอะนะครับ ท่อยังพอคลายเหงื่อได้นะครับ สายใหญ่ไม่รั่วนะครับณตอนนี้สายกลางไม่รั่วนะครับ อันนี้ก็อันไหนยังไม่รั่วนะครับลูกค้าก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับแต่คือเราก็จะแนะนำเป็นการฟลัชชิ่งไปก็เปลี่ยน Valve ไดเออร์นะครับประมาณนี้ แผงก็ยังไม่รั่วเนาะครับเท่าที่ดูนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บข้อมูลด้านในกันนะครับ ตัวไหนที่ไม่ได้เปลี่ยนมันใช้ได้ก็ใช้ไปนะครับแต่ว่าถ้าวันข้างหน้ามันเสียมันอะไรอันนี้ก็ลูกค้าก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรเดิมนะครับถ้าจะแนะนำเปลี่ยนทุกอย่างมันก็จะหนักเกินไปนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ลูกค้านะครับ ว่าจะเลือกแบบไหนนะครับช่างก็มีหน้าที่จัดให้ได้นะครับประมาณนั้นนะครับ รถผ่านการใช้งานมา 406031 ครับ 46,031 กิโลเมตรนะครับก็ เป็นตัวเลขใหม่ก็เยอะนะครับอันนี้ก็ฟิล์มก็เสื่อมสภาพนะครับจะเป็นรอยหน่อยประมาณนี้ครับ นะครับก็มาดูความแรงลมก่อนทำการแก้ไขครับ 22.7 ครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับประมาณนี้ ในส่วนของเครื่องสแกนนะครับก็ปกติสมบูรณ์ครับรถลูกค้าไม่มีโค้ดขึ้นโชว์เนาะครับอันนี้ก็เป็นลูกค้าโซนในพื้นที่นะครับไม่ไกลจากช่างยูมากนะครับก็ติดตามชมนะครับเคสนี้ก็จะทำการรื้อทั้งระบบนะครับผมสำหรับแนวทางการรื้อนะครับก็ถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฝุ่นเยอะนะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับรื้อออกมาแล้วนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับรถเมื่อผ่านการใช้งานเกิน100,000 กิโลนะครับ หรือว่า 7-8 หมื่นกิโลเมตรขึ้นไปนะครับบูชคันเกียร์มักจะมีการแตกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าฟรีนะครับ ไม่บวกเพิ่มนะครับ นี่นะครับ ประมาณครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ช่วยกันนะครับผม ขั้นตอนการล้างชิ้นส่วนคอนโซลครับอันนี้ก็ล้างกล่อง blower นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทยอยล้างให้เลยครับ ก็มาให้ดูขั้นตอนการ flushing เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ สีนี่คือเหลือง เหลืองจ๋าเลยครับนี่นะครับ รถผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับ น้ำมันคอมเสื่อมสภาพนะครับ ควรเปลี่ยนที่ 60,000 ถึง 100,000 กิโลเมตรนะครับรถลูกค้าก็เลยรอบมาเยอะนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ สเปคเขานะฮะ150นะครับ นี่นะครับ หายไปก็ เกือบครึ่งนะครับ อันนี้ก็เครื่องกำลังทำงานอยู่นะครับ นี่เราก็จะใช้เป็นเครื่อง flushing ติงคานะครับ เป็นเครื่อง flushing อัตโนมัติโดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้เขาจะเก่งในเรื่องของการ flush เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมอยู่แล้วนะครับ ตอนการล้างชิ้นส่วนคอนโซลนะครับ จากถอดรื้อตัวแอร์ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับภายใน นี่จะเป็นมูเล่นะครับคอมเมนะครับ มีระยะห่างมากนะครับ ให้ดูนี่นะครับ ห่างมากครับ กดไม่ลงครับ นี่นะครับ ใช้งานมาเยอะนะครับ ก็เปลี่ยนนะครับตัวนี้ครับ ก็มาให้ดูสภาพตู้แอร์นะครับ ที่ทำการถอดรื้อออกมานะครับ จุดรั่วนะครับ จุดที่1ครับ ที่เราเห็นก็จะเป็นบริเวณด้านล่างนะครับ ให้ดูนี่นะครับ เขียว เหลืองเหลืองนะครับ สีเหลืองนะครับขออภัยนะครับ ก็คือจะเป็นจุดนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้คือรั่วนะครับรั่ว ประมาณนี้นะครับ ที่เราส่องกล้องดูเราจะเห็นนะครับ ก่อนทำการรื้อนะครับนี่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะรั่วตามตะเข็บรอยปั๊มนะครับ หรือว่าเส้นหลอดน้ำยานะครับอันนี้จะอยู่ข้างล่างนะครับ ฟองน้ำจะปิดไว้อยู่ ความชื้นจะค่อนข้างเยอะนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะบริเวณคอตู้แอร์นะครับ คอตู้แอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ช่างก็จะเลอะเลือนเลอะเทอะหน่อยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับเหลืองๆครับเหลืองๆคือน้ำมันคอมที่มันเสื่อมนะครับ น้ำมันคอมที่มันเสื่อมนะครับ อาจจะสีเดียวกันกับที่ฝัดมานะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ แป๊บหนึ่งนะครับ มาดูกันเลยฮะ นี่นะครับจะสีเดียวกันนะเป็นสีเหลืองนะครับ ที่เราทำการ flushing ออกมานะครับ ก็ มี3ส่วนฝัดออกมาได้2ส่วนอีก1ส่วนก็หายไปจากการใช้งานแล้วก็มีการรั่วออกไปนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ ได้อยู่ประมาณ110นะครับ ml นะครับ นะครับ ดูกันชัดๆนะครับรั่วนะครับ ตรงคอเลยนะครับ ก็เคสนี้ก็รั่วแน่นอนนะครับ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เสนอลูกค้าเรียบร้อยครับโดยเคสนี้ก็แนะนำลูกค้านะเป็นทางเลือกเนาะ ก็ตู้แอร์ทองแดงนะประมาณนี้ครับก็ติดตามชมครับการล้างชิ้นส่วนคอนโซลนะครับก็ล้างให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็พึ่งตากแดดนะครับ อันนี้ล้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับพึ่งตากแดดครับแห้งแล้วครับ ผ้าแผงคอนเดนเซอร์ก่อนทำการฉีดล้างนะครับ อันนี้ไดเออร์นะครับที่เราจะทำการเปลี่ยนให้นะครับก็ตามตาราง 30,000 ครับควรเปลี่ยนก็ 60,000 ตามรอบน้ำมันคอมก็ได้นะไดเออร์จะเป็นแคปซูลครับตัวนี้ครับก็สภาพแผงคอนเดนเซอร์นะครับอันนี้ก็ลูกค้าบอกตามอาการนะครับก็เลยไม่ได้เอาตามอาการก็เลยไม่ได้แนะนำเปลี่ยนนะครับตัวนี้ เราจะแนะนำเปลี่ยนแต่ว่าลูกค้าก็ยังเอา step เดิมนะครับประมาณนั้นก็รถลูกค้านะครับมีอินเตอร์นะครับที่มีการรั่วนะครับน้ำมันมันก็จะมีปลิวเข้ามาหานะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปดูอินเตอร์กันนะครับให้ดูนะครับลักษณะอินเตอร์นะครับอันนี้ก็ แจ้งลูกค้ารับทราบเรียบร้อยนะครับว่าอินเตอร์มันรั่วนะครับเลยส่งผลให้นะครับน้ำมันนะครับไอน้ำมันนะครับปลิวมาโดนแผงคอนเดนเซอร์อยู่บริเวณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับรั่วนะครับรั่วมีการรั่วซึมนะ ฟินคอยหม้อน้ำนะครับประมาณนี้ครับก็จะล้างให้นะครับ นี้ชุดคลัตช์คอมแอร์นะครับจับเวลาที่เราช่างยูให้ดูในต้นคลิปก็คือมันจะเหวี่ยง ไม่ตรงนะครับหนีศูนย์นะครับก็คือมันจับเฉพาะฝั่งนี้นะครับจับไม่เต็มด้วยระยะมันมีห่างนะครับมาก สึกหรอนะครับอันนี้ก็ควรเปลี่ยนที่ 100,000 กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับสึกนะครับเหล็กซีเหล็กหมดไปเรื่อยนะครับนี่ อันนี้จะเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับที่ทำการถอดออกมาก็จะตวงน้ำมันคอมเพรสเซอร์ให้ใหม่นะครับประมาณนี้นะครับ มาให้ดูนะครับเซตอะไรนะครับที่ลูกค้าเลือกใช้ในครั้งนี้นะครับก็มีตู้แอร์ครับเป็นงานทองแดงครับเป็นงานนำเสนอครับสำหรับลูกค้าที่เน้นทนนะฮะไม่อยากที่จะ จอด service บ่อยๆนะครับนี่นะครับ ตู้ทองแดงของช่างยูนี่คือจะมาราคาจะแพงกว่าตู้แท้นะครับก็คือแต่คุมไม่ให้มันเกินตู้แท้นะครับ ก็คุ้มนะครับคุ้มนะครับสำหรับใครที่เน้นนะครับ เน้นเรื่องความทนทานแนะนำนะครับยิ่งรถแคปนี่เชียร์เต็มตัวเลยครับตัวนี้นะครับก็มีเปลี่ยนreceiver dryer นะครับที่ควรเปลี่ยนทุก 30,000 นะครับแต่ช่างยูแนะนำก็ 60,000 โลเนาะก็ชุดคลัตช์คอมแอร์ครับแบริ่งก็แสนโลครับก็เปลี่ยนไปไม่ต้องซีเรียสนะครับของใหม่หน้ามันจะเรียบเห็นไหม เรียบเลยนะครับ นี่นะครับจะเรียบครับเรียบเนียนสวยนะครับก็มีปิดช่องลมลูกค้าครับแล้วก็ใส่บูชคันเกียร์ที่ของลูกค้ามันแตกก็เปลี่ยนให้ใหม่ฟรีนะครับก็มีเปลี่ยน inversion valve ให้ลูกค้านะครับก็เปลี่ยนโอริงตามจุดข้อต่อทั้งหมดครับก็มีกรองแอร์คุณภาพโปรเทคครับที่จะทำการติดตั้งให้ลูกค้าเคสนี้ก็จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมให้ลูกค้าครับเพราะว่ามีการฝัดนะครับตามระยะนะครับโอเคนะครับนะครับมาดูในส่วนของชิ้นส่วนต่างๆกันบ้างครับก็ล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าหมดแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็ล้างให้ใหม่แล้วนะครับก็สะอาดนะครับพร้อมทำการติดตั้งครับแอร์เดิมซ้ายมือครับตู้แอร์ใหม่ขวามือครับ ช่างยูก็ทำการติดตั้งชุดคลัตช์คอมแอร์เรียบร้อยนะครับหน้าตัวใหม่ก็เนี่ยครับชิดนะครับ ลองหมุนแล้วก็อันนี้ด้วยเนาะให้หน้ามันชิด นะครับ หมุนจับง่ายๆนะครับ ไม่ใช้แรงเยอะนะครับเรียบร้อยครับให้ดูปริมาณน้ำมันคอมเพรสเซอร์ครับโดยน้ำมันคอมเดิมอยู่ซ้ายมือนะครับสีนั้นจะเหลืองเสื่อมสภาพมีปริมาณที่น้อยกว่าเกณฑ์เนาะขวามือจะเป็นน้ำมันคอมเพรสเซอร์ใหม่นะครับสีนั้นจะใสนะปริมาณ ตามเกณฑ์ปกตินะครับเนี่ย การประกอบตู้แอร์นะครับ ก็มาดูงานฉีดล้างแผงคอนเดนเซอร์นะครับ ก็ ล้างก็จะประมาณนี้นะครับก็ได้ดีที่สุดแล้วนะเพราะว่าน้ำดำมากนี่ครับดูครับน้ำดำมากนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการอัดลมเช็ครั่วแผงคอนเดนเซอร์นะครับก็อัดไปที่300 psi หรือว่า สัก20 บาร์หน่อยๆนะครับประมาณ21 บาร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ยัง ไม่มีฟองอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวก็จะได้ทำการนะครับเอาขึ้นมานะก็เปลี่ยนไดเออร์ให้ลูกค้านะครับประมาณนี้นะครับ จุดที่เราเห็นที่มันเป็นคราบน้ำมันเยอะๆก็คือจุดนี้นะครับยังนิ่งเนาะ ณตอนนี้ยังไม่รั่วนะครับประมาณนี้ครับแห้ง การล้างระบบแผงคอนเดนเซอร์นะครับด้วย F9000 นะครับ ระบบยังสะอาดดีนะครับ นะครับประมาณนี้ครับ ขั้นตอนการเป่าฝุ่นภายในห้องโดยสารนะครับอันนี้ก็ฝุ่นเยอะนะครับ แล้วก็ทำการเป่านี่นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะเช็ดทำความสะอาดซ้ำให้นะครับ เช็ดทำความสะอาดต่อนะครับหลังจากเป่าฝุ่นนะฮะ แผงคอนเดนเซอร์นะครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับไดเออร์เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ตั้งบูชคันเกียร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ นะครับประมาณนี้ ตอนการฉีดล้างฟินคอยล์หม้อน้ำครับ หลังจากที่ล้างฟินคอยล์หม้อน้ำแล้วก็อินเตอร์ให้ลูกค้านะครับประมาณนี้ครับ ภาพน้ำหลังจากล้างนะครับหม้อน้ำนะครับดำปิดเลยครับผมก็มาให้ดูงานประกอบนะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จช่างยูก็ลงสเปรย์ให้นะครับเคลือบเงานะครับคอนโซลนะครับ นี่นะครับ งานประกอบนั้นเนียนๆสวยๆเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับ พอเรารู้ ทุกตำแหน่งของน็อตนะครับผมตอนการเติมน้ำยาแอร์นะครับโดยรถคันนี้เติมน้ำยาแอร์เป็นของ iBerg Platinum นะครับด้วยเครื่องชั่งมาตรฐานเติมตรงตามสเปคนะครับ ผมก็มาให้ดูค่าเกจ low high หลังแก้ไขนะครับโดยที่ suction ฝั่งซ้ายมือครับสีน้ำเงินประมาณสัก24 psi ครับ ส่วน high side นะครับขวามือนะครับ160 psi นะครับ ก็สบายสบายครับ high side ต่ำดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูท่อครับพายเหงื่อนะครับนี่นะครับกิน ท่อล้างให้ใหม่แล้วครับนี่นะครับ ล้างให้ใหม่นะครับ ล้างให้ใหม่นะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นน้ำแข็งนะครับคือล้างให้ใหม่นะ พร้อมกับจุด mark อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ให้ดูคอมเพรสเซอร์นะครับ นี่นะครับ หมุนนิ่งนะครับ หน้าไม่ส่ายไม่สะบัดนะครับ หลังจาก run-in ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ เป็นนั้นว่าผ่านแล้วครับเนี่ยคอมยังทำงานอยู่นะครับ เรามาดูความเย็นกันบ้างนะครับ ลงมาที่ 3.9 องศาครับ อุณหภูมิหน้าช่องแอร์นะครับ ลมส่งเนาะ ก็อุณหภูมิภายนอก 31.9 นะครับ ความชื้น 68% นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะไม่มีการตัดนะครับ เราจะไปดูนะครับว่า ไม่มีการตัดต่อคลิปนะครับ อันนี้เราจะเปิดสดๆให้ดูนะครับว่าเราปรับ speed ไหนทำไมได้ความเย็นขนาดนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะที่เราปรับเลยก็นี่ครับพัดลม3ขีดนะครับ อีกขีดหนึ่งก็จะสุดนะครับ ส่วนความเย็นมันเปิดสุดอยู่แล้วนะครับนี่นะครับ เพราะว่าการ test ของช่างยูคือจะปรับสุดตลอดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของความเย็นเนาะ นะครับ นี่ครับฝ้าเริ่มขึ้นเกาะแล้วนะครับ นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ สำหรับใครที่ใช้นะครับ Isuzu D-Max All New นะครับที่แนะนำหลักๆก็จะเป็นตัว cab นะครับที่ห้องโดยสารไม่ใหญ่มากนะครับ ก็จะแนะนำเป็นเซตทองแดงไปนะครับ อันนี้ก็จะทนกว่านะครับ แต่ถ้าสี่ประตูก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า คือเรื่องความเย็นมันจะเย็นช้ากว่าตู้แท้นะครับ ก็สำหรับใครก็ ที่ตู้รั่วนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะ อ่ะคลิปนี้ไม่มีอะไรก็คงต้องขอตัวลากันไปนะครับ อีก ช่างยูลืมวัดความแรงลมให้ดูเนาะสักครู่หนึ่งครับนะครับก็มาดูความแรงลมหลังทำการแก้ไขครับ 35.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ก็เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยูก็คงขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูทำคลิปดีๆต่อไปหวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่พี่หน้าครับผม